สำหรับท่านใดที่ปลูกฝรั่งนะครับ ต้นโตออกลูกแล้วนะครับ แล้วเขามีอาการยืนต้นตายหรือใบเหลืองใบแห้งนะครับ ให้เช็คดูดีๆนะครับ ถ้าป้องกันได้ก็ป้องกันนะครับ เพราะว่าจะเป็นพวกด้วงนะ จะเป็นพวกด้วงเขากัดนะครับ เห็นไหม อันนี้คือเขากัดจนรอบเลยนะครับ กัดจนรอบเหมือนโดนเลื่อยกรีดไว้เลยนะครับ ไส้ในนะครับ ให้ดูไส้ใน ไส้ในก็จะขาดเลยนะครับ แล้วก็จะตายนะ ส่วนต้นนี้ก็เริ่มเหี่ยวนะครับ เริ่มเหี่ยวแล้วก็เหลืองใบเหลืองใบแห้งนะ แล้วก็ทำการเลื่อยออกนะครับ เลื่อยออก แต่ว่าต้นตอเขานะมันเริ่มมาจากตรงนี้ที่เรามองไม่เห็น ต้นตอเขามาจากรากค่ะ ตรงตรงเง่านะครับ ตรงขั้วเง่าตรงนี้นะ ก็คือหนอนหรือพวกด้วงมันจะอยู่ข้างในนี้ เราจะมองไม่เห็น ทีนี้ก็ทำให้ต้นตายเรียบร้อยนะ ส่วนของอันนี้เราก็น่าจะได้ต่อยอดได้อยู่ครับ ตอนนี้แตกแขนงออกมาแล้ว อันนี้เราก็ทิ้งได้เลย หมั่นดูแลนะครับ ฝรั่งนี้ก็ดูแลยากเหมือนกัน ไม่มีอะไรง่าย ไม่มีอะไรยากนะครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำ เราต้องศึกษาแล้วก็อยู่กับเขาจริงๆถึงจะรู้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้สารเคมีเลย สิ่งที่ต้องป้องกันคือความขยันเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราใช้สารเคมีด้วย หรือผสมผสานกันก็อาจจะช่วยลดภาระได้สำหรับใครที่ทำเยอะๆ สำหรับคำที่ใครที่ปลูกไว้กินไว้ทานนะฮะ ก็หมั่นดูแลหรือใช้เป็นพวกน้ำยาที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ บ่าวรินทร์เกษตรลงมือทำ สวัสดีครับ